อารมณ์ดีเพราะมีความสุข อมยิ้มเพราะดูช่วงนี้อาลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้เก็บตกจากงานแต่ง เวดดิ้งฟีเวอร์ มาดูกันสิว่างานไหนเจ้าบ่าวจูจุ๊บเจ้าสาวโชว์สื่อเยอะที่สุด เริ่มที่เจ้าบ่าวหนุ่ม สี่ฟอดเบาๆ
Okay.
เจ้าบ่าวโยก armchair ห้าฟอดจิ๊บจิ๊บ
Ooh.
เจ้าบ่าวจ้า เจ็ดฟอดเต็มเต็ม มาที่เจ้าบ่าวทีม เก้าฟอดเลขสวย ส่วนเจ้าบ่าวสงกรานต์ทายสีกี่ฟอด โอ้ my god สิบสี่ฟอดแซ่บเวอร์ แหมไม่อยากจะคิดเลย เวลาที่อยู่สองต่อสองเนี่ย F จะโดนกี่ทีเอ้ย กี่ฟอดคะ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจาก Crazy Closet และ Milky Way พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังข่าวภาคค่ำ Modern Nine นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้